กกอกนะ
แรกๆใช่ไหม
มันจะเสี่ยงเพราะนิ้วนะครับเนาะ
อ้าวแมงจะทำอะไรนะครับ
โอ้โห
เออระวังด้วยเด้อนิ้วแมงนะครับ
ไม่เอานิ้วไม่เอาเล็บนะ
โอ้โห
อืมอย่าให้มัน
เหรอ
อย่าตื่มนะ
โอ้นี่
กลัวเนื้อมันน้อยก็ตื่มนิ้วเข้าไปไม่เอานะแมง
โอ้ ซอยจุนะครับ
อืมซอยจุแล้วพี่แดง
โอ้ ซอยจุ
<laughs>
อืม
อ้าวทำไมหัวเราะดีจัง
มันขำนี่
ขำมันดีจัง
เอาดิอารมณ์ไม่ต้องพูดถึงเลย
โอ้แมง
ไปโดนมาไหนมา
เออ
แมงทำไม
นี่ผักมาจากสวนครัวเราใช่ไหม
ฮะ
แมงซอยยิกยิก
โอ
นี
เลย้นะครับ
นี่ใช่ไหม
่เห็น
แมง
เออ
ไหมผักเราได้ใช้เด้อพี่น้องเด้อจากสวนครัวเราเด้อ
อืม นี่นะครับ ทั้งสุกทั้งดิบนะครับผสมปนปัวกันไปนะครับ
นี่ มาดูเออ เออ
<laughs> ใช่ไหมพี่แดง
ก้อยนะครับโอ้โห เออ
คือทำไมอารมณ์ดีแท้
พัดนะ <laughs> อารมณ์ดีเอาก็ดีมันดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs>
อารมณ์ดีก็ดีอยู่แล้ว
ครับประเด็น
ดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่หนูว่ามันแปลกๆไง
อืมใช่ เอาล่ะ ปุ๊บ โอ้โหนี่ล่อทั้งไอ้รากเลยเหรอ
เอาทั้งลากเลยพี่แดง
เออเอาทั้งรากเลยมันไม่ใช่แล้วนะแม่
อืมมันเหมือนเอานะครับ
โอ้โห
เอฟซีนะครับนี่
คัดมาเลย
ผักกระเดาเฮาก็มีแบบนั้น
อืม อืม ซอยจุนะ
ทั้งสุกทั้งดิบนะประแดง
อันนี้สุกนะคะ
อืม
อันนี้แบบสดๆนะคะ
อืม โอ้นี่สุกเนาะอืม ถ้าสุกแล้วพอกินได้กินอยู่แต่ว่าถ้าดิบไม่ไหวเว้ย
แล้ว
ดิบหนูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เออเออเห็นเขาดึงออกจากไส้แล้วเนาะเออเนาะ
อืม
เห็นเขาดึงออกจากไส้เข้าใจนะ เออ โอ้ย
ดึงออกจากไส้เลยบอกประแดง
ออกจากไส้
โอ้ยังเอาบีสำเร็จมาอีกหรือแม่งบีก็ยังเหลือเป็นถุงเลย
อืม
บีไหนมีเหรอ
ไม่มันผสมน้ำไง
นั่นบีนะ
ดีนี่
ฮะ
เออ
ดี
กลัวมันขมไงก็เลยว่า
ผม
อ๋อ
ผสมน้ำดีกว่าเป็นขวดแบบนี้
อืม
มันไม่อร่อยเหมือนกัน เขาใส่ให้หมดเลยพอผสมน้ำ
นี่นะครับแมงโชว์ฝีมือนะครับ
นี่นะครับแมง
โชว์ฝีมือกันทีเดียว
อย่าไปหั่นมือเด้อแมงเด้อ ระวังด้วยเด้อ นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เติมไลค์อยู่นะครับพี่อุ้ยนะครับคุณโอโต้นะครับสวัสดีครับพี่มันนะครับ
ได้เลยนะ
คุณโอโต้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
เครื่องแดงกัน
ไม่สบายค่ะนะครับขอบพระคุณมากเด้อนะครับคุณโอโต้นะครับเป็นอะไรเนาะนะครับ
ฝีมือแมงชอนนี่โชว์ฝีมือสุด
อันนี้หรือเปล่าของเรา
อ่ะ
มันไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้มาจากบ้านไทยบ้านนอกว่าถ้าตัวนั้นน่ะมันไม่มีลายแบบนี้มันขาวหมด
อ่า อ่า
อยู่หน้าบ้าน
แพร่หาย
อยู่บ้านพี่เสือมั้ง
ฮะ หายได้ด้วยเหรอ
หนูยกมาจากหน้า
เยอะ
ว่าถ้าถ้าหน้าบ้านพี่เฟื่องนี่เรียบร้อยไปหมดแล้วนั่นน่ะ
บ้าน ไม่ไม่หนูยกมาจากหน้าบ้านหนูแล้วมา
นะ เอาละ
อยู่บ้านพี่เสือหรือเปล่า
จัดงาน
อ๋อ
อืม
น่าจะอยู่บ้านพี่เสือนะ
จัดงานวัน วันไหนขึ้นบ้านใหม่ทับอ่ะแมงทับปูอ่ะ
อ๋อ
หายเลย
โอ้โหนี่นะครับ
โอ้นะครับพอแล้ว
ห่อใหญ่ๆเหลืออยู่แค่นี้นะครับเนาะโอ้โห
<laughs> นี่นะครับ
แสดงว่าประกันกันสุดขีด
อันนี้ห่อนี้ห่อละเก้าสิบแปดบาทเลยพี่น้องเด้อ
เออ อันนี้มันผงนัวนะครับเอฟ
รอแล้วเป็นเป็นโลนะ
ซี ทุกทุกท่านนะครับนี่
แล้วมันมันมันเหลือแค่นี้นะ
น่าจะเป็นโลหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
นี่กินเองเลย
เหลืออยู่แค่นี้
นี่อันนี้อันนี้กินกินหรือมีคนมาขอไหม
แสดงว่า ถึงว่า
เขาก็มาทำเรื่อยๆ
ไม่มี
อ๋อมีคนอื่นมา
อ่า
ไม่มีผม
ทำด้วย หรือว่ากินคนเดียว
ผมคงไม่ขอที่นี่แน่นอนดูแล้ว
อันนี้จุนะสำหรับ
เหรอ
เนี่ยโอ้จุโอ้จุ จุปากเลยนะบอกอย่ากินเยอะเปลืองเขาว่างั้น
<laughs>
เอออย่าเยอะเขาบอกเปลือง
จริงแล้วประเด็น
จุจุได้นะจุปากนะจุปากอย่ากินเยอะนะเปลือง
อืมจู
นี่คุณที่สอนนะครับกินด้วยอ่าเนาะ
อืมมามานะครับ
อ่าเชฟแมงครับโอนะครับคุณละไม
อืม
วันเทน
อ้าวเติมหอมไปแล้ว
ทำเจียวนะคะทำ
โอ
นะครับเอา
เจียว
้นี่นะครับเนาะ
น้ำพริกใส่หรือยังแมง
โอ้เป็นไง
อ่า
แยกโซนนะครับ
ผงนัวใส่หรือยังผงนัวนะ
อ่าผงนัวเป็นไง
ตอนใส่ผงนัวต้อง
อืม
เราต้องเราต้องดูค่าค่ากล้องของคนนะ
โอ้โห ถ้าว่าโอ้โห
<laughs> ถุงกิโล
โอ้โห
ถุงกิโลได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้อาทิตย์หนึ่งกิโลแล้วครับเนาะ ถึงว่าที่มัน
ใส่ใส่หลายแสบหลาย
ถึงว่าที่มันแซ่บนะครับมันแซ่บ
เออใส่หลายใส่หลายเออ <laughs> กิโลละอาทิตย์
เออ มันแซ่บถึงว่านะมันแซ่บ
<laughs> มันเจ็บ
ใครๆเขาบอกแมงทำแซ่บนี่หลักประกันเขาว่า
นะฮะ
นี่นะ
เขามีหลักประกันอยู่
เคล็ดลับของความอร่อย
นี่เคล็ดลับ เหรอ โอ้โห เอออย่าลอกเลียนแบบนะครับเนาะเออเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบ โอ้เป็นไง
เผ็ดไหม
เผ็ดไหมเขาถามว่า
เผ็ดไหม
พริกพริกมันต้องเผ็ดอยู่แล้วนะครับเนาะ
ถามเขาเผ็ดไหม
เราข้ามนะครับนี่
อันนี้ไม่ต้องเผ็ดมากนะ สุกแล้ว
นี่นะครับการโรยพริกนะครับเอฟซี
อืมอืมนี่นะ โอ้ เน้นนะครับเน้น
ถุงนัวหมดพอดีนะครับ
ผงนัว
<laughs> อาทิตย์ละโล
จบเลยนะครับโอ้โห หนึ่งกิโลนะถ้ามีสองก็จะเอาสอง อันนี้มันมีแค่ถุงละหนึ่งครับ ที่ลอยใช้ไปไม่นานนี้เอง เฟส
นี่นะครับ ข้าวคั่วถุงละครึ่งโลนะครับ
โอ้เนาะ เน้นข้าวคั่วนิดนึงหรือเปล่า
นี่นะครับ ข้าวคั่วหัวหอม
อืมนี่ก็ขมแล้วอ่ะ
เอาขมแล้วใช่ไหม
อืม
ข้าวไหม้ข้าวคั่วนะครับ
อืม
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนี่นะครับ มาดูนะครับ
บิดติดเลยโชว์กันทีเดียว
นี่นะ
อ่า
มันเอ่อลวกใส่
อ๋อ
ใส่เลือดแล้วก็
อ๋อ
ใส่เพียเนาะ
อืม
เติมมา ข้าวไหม้เขานะครับ
เหรอ
อันนี้คือข้าวไหม้นะครับข้าวคั่ว
อืม อืมข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวไหม้
อืม
มา อ้าวผงนัวนะครับหมด
โอ้ใส่ผงนัวครับเนาะโอ้
ต้องหันกล้องไปทางอื่นก่อนไหม
หมดเลยนะครับ
เหรอ
อ๋อเหลือนิดเดียว
โอ้เหรอ
ใส่หมดเลยแมงซื้อห่อใหม่เลย
ฮะ
โอ้
ใส่มันเออหมดเลยครับครึ่งนึงเลย
มันไม่ใช่น้ำตาลนะเนี่ย
อ่า
นี่
นี่นะครับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
เชฟ เชฟยัน
นี่นะครับ
ไปแล้ว
ไปไหน
<laughs> เชฟยันอายเลยรุ่นนี้
เชฟยันไปแล้วอืม
<laughs>
ให้หมดไปเลย
โอ้โห
โอ้ยนั่นละ
หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์นะ
ว่าใครแน่ๆสู้ทัพภูไม่ได้นะครับ
โอ้โหนี่รับประกันนะครับ
ความอร่อยนะครับ
นี่ขนาดรสชาตินี้ไม่ต้องถาม
<laughs> ถุงละกิโลนะครับ
ขนาดแม่ช้อยยังลำ
อืม
คิดง่ายๆนะ
<laughs>
อันนี้ใส่หมดเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะมีเยอะเกินไปไม่ชิมดูก่อนนะ เออ โอ้ใส่เพี้ยนะครับโอ้โหใส่ดี
อืม
ใส่บี
โอ้โหเป็นไงโอ้โหนี่ดีนะครับโอ้โหเป็นไงดี
เออดีใส่เข้าไปดีนะ
เออ
ครึ่งถุงเลย
โอ้โหเป็นไง
อ๋อ
โอ้โหเยอะๆนะครับ
อืม ใส่น้ำจิ้มหรือยังแม่
ฮะ
ใส่น้ำจิ้มหรือยังเออใส่หมดเลย
น้ำจิ้มหรือยังมาดูสูตร
ใส่หมดเลยเหรอ
เออเลย
โอ้น้ำจิ้ม โอ้โหใส่ดีด้วยใส่เพี้ยด้วยโอ้โหเพี้ยอ่อนเนาะ
ใส่ ใส่ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่แมงนี้
อืมอืม
ไม่น่าเลยเนื้อดีๆ
อืมนี่เนาะ
เสือเอาขี้มาใส่
อืมเจ็บปวดจริงๆ
<laughs>
เพี้ยอ่อน
ครับ
เห็นแล้วเนาะ
ครับเมนูวันนี้นะครับเอฟ
โอ้โห
ซี ทุกๆท่านนะครับ
น้ำสงเหล่งเลยนะ
นี่นะครับโอ้นะครับ
โอ้
สุกเล็ก
โห นะกินนี่ให้เคี่ยวออกเลยนะเนี่ยเนาะ
อื้อหือ
โอ้โห
<laughs> ไปกัดคอไก่เออพี่แดง
แล้วคิดดูว่านั่ง นั่ง นั่งจุ่มกันเอาผ้าผ้าผ้าโพกหัวนะเอาผ้า
<laughs>
เห็นสีแล้ว
คือคลุมหัวอยู่นะนั่งกินกันสามสี่คนเนาะ เออ
ไปย่านเด้อพี่น้องรุ่นนี้
แล้วแล้วคิดดูดิ ผมอะอยู่อยู่ลำปางผมอยู่ลำปางนี่มันเป็นแบบนี้
รุ่นนี้ก็ย่านเด้อ รุ่นนี้ต้องกินได้อยู่นะ
อืม
เลยเนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยอยู่ลำปางอ่ะ
อืม
ผมเดินลงมาจากชั้นสองนะมันบอกกินประมาณตีสามมันไปซื้อของมาตอนตีหนึ่ง
อืม
อืม
เออผมมานั่งกิน ผมเห็นมันมันผ้าขาวม้าคลุมหัว
<laughs> ครับ
โอ้หันมา เลือดย้อยเอาตามปากมากินแล้วก็มองหน้าผมเงี้ยโอ้โหผมตกใจสิโอ้โหตกใจอย่างอย่างแรงนะครับโอ้โห
<coughs>
เออ
นี่ครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
โอ้โห